วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของน้องหญิงนะครับพี่ๆพาน้องหญิงเนี่ยมาเที่ยวหาน้องสาวนะครับ แล้วก็จะได้เย็นนี้เนี่ยชวนไปที่บ้านผมนะครับ ก็จะทำพิธีเป่าเค้กนะ
แบบทำตามเราในแบบของเราเลยใช่ไหมแบบคือมีเค้กแล้วก็
ใช่
ให้เป่าเค้กใช่ปะ
ใช่ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็จะพาพี่ เอฟ ซี เนี่ยมาเที่ยวหาน้องสาวของน้องหญิงนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของน้องหญิงนะครับ ผมเนี่ยก็ เลยพาน้องหญิงเนี่ยมาเที่ยวหาน้องสาวนะครับ เพื่อที่จะชวนน้องสาวของน้องหญิงเนี่ย ไปวันเกิดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะ ทำวันเกิดให้น้องหญิงนะครับพี่ๆก็ตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้เดิน ได้ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาถึงบ้านเพื่อนติวแล้วนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเพื่อนติวเนี่ยจะอยู่บ้านหรือเปล่านะครับผมก็โอเคครับพี่ๆก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนว้าดิไปครับผมไป นี่นะครับพี่ เอฟ ซี ครับก็ผมเนี่ยได้ เดินมาถึงหน้าบ้านเพื่อนติวแล้วนะครับ ก็ นี่นะส่วนน้องหญิงเนี่ยก็อยู่ ด้านในนะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ ก็ระหว่างรอเพื่อนติวเนี่ยออกมาครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนก็ฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนจะมีแบบ ห้วยด้วยนะครับพี่ๆ ระหว่างรอเพื่อนติว ตอนนี้เพื่อนติวเนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากทุกคน โห ตรงนี้เนี่ยเหมือนมีคนมา ปลูกหญ้าเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก ถ้าน้ำไม่ขุ่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าน่าเล่นมากเลยนะครับ ดู บรรยากาศนี้คือแบบดีมากเลยทุกคนดูท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะบรรยากาศดีมาก นะครับผม น้องหญิงเนี่ยก็อยู่ด้านในนะ ในเพื่อใกล้แต้วอ่ะ นี่นะครับพี่พี่ เดี๋ยวเราเนี่ย รอเพื่อนติวเนี่ยออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าห้องน้ำอยู่นะ นี่นะครับพี่พี่ก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนติวกับ หญิงเล็กเนี่ยก็ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งคุยกันเลยดีกว่านะครับ อืม ยังโยนให้ออกมาใช่ มาหรอ ไอ้นั่นท้องเนอะเนอะคือวันเกิดอืมถึงวันเกิดของ น้องหญิงละไปปะ
อืม
ไปไหมครับ
น่าจะไป
ไปไหมเพื่อน เพราะว่าซื้อ เค้กไว้ให้เรียบร้อยก็ทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของน้องหญิงนะครับพี่ๆนะก็ผมเนี่ยจะซื้อเค้กเค้ก Happy Birthday นะครับผม นะก็เลยพาน้องหญิงเนี่ยมาเที่ยวหาน้องสาวนะครับแล้วก็จะได้ เย็นนี้เนี่ยชวนไปที่บ้านผมนะครับ ก็จะทำพิธีเป่าเค้กนะ
แบบทำตามเราในแบบของเราเลยใช่ไหมแบบคือมีเค้กแล้วก็
ใช่
ให้เป่าเค้กใช่ปะ
ใช่ทุกคนใช่แบบเป่าเค้กเหมือน เหมือนเราเลยนะ ก็ต้องบอกพี่นะว่าที่น้องหญิงใส่แมสเนี่ยต้องใส่ไว้นะเพราะว่าน้องหญิงเนี่ยแบบ ออกมาข้างนอกเนี่ยจะต้องใส่แมสหน่อยนะพี่พี่แบบเผื่อมีคนเจอแล้วแบบยังไงทุกคน ไอ้ ไอ้ <coughs> นปืนอะเรียกโอเลยนะมาใช่
อืมสนุกดี
โอ้งี้ใช่
ก็แบบเริ่มทำกับข้าวทำอะไร
อ๋อแบบ ทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่เลย
อืม แล้วทำกับข้าว อยู่มาใครนั่นแหละที่บ้านเลย
อืม
เยอะที่มาใครนั่นแหละ
ให้พ่อคุยกัน
อืมแล้วใครได้แล้วสับน้องใจอยู่ปะ ลองลองชวนน้องดูว่าน้องจะไปปะ
มาเลเซีย อืม มาเลเซีย
ใครแล้วว่าใครอย่างเจอใคร ร้อนก็ถอดแมสก็ได้นะน้องหญิง
ไม่ร้อนค่ะ
โอเค
Yeah. อืม ฐานะคือเพอหรือเม
ไม่ทัน
อืม โอมาเซีย
อืม
อายุหนึ่งยี่เซีย
อืม
ฮะ
อืม
อายุหนึ่งยี่
ก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ สองพี่น้องเนี่ยคุยกันเลยดีกว่านะครับว่าจะ ไปไหมอะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันอยู่นะครับพี่ โอ้ไกด์ท่านโอมาเกอ
อืม
ไกด์ท่านโอมาเกอจะใครอีกอะ
น้องมันมีพูดเลย
ไม่อยู่แล้วครับนี่ไง
อืม
อืม
มันเกิด มาพูดเฉย
นี่โอมาเซีย
อืม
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 นะ
อายุทางเนี่ยนี่โดมินีเซีย อืม
โชว์เหียกระเป๋า คือแล้วนี่เด้อนั่นนะ
อืม อายุมันเอ 那去了，那嗯，你是啊，还是不办呢？
เดี๋ยวป้าดีก็นะ
เดี๋ยวก็จะเอามาขายเหมือนกันเลย
จะเอาจะเอาเสื้อมาขายด้วยใช่ไหมเพื่อน พี่ก็แบบไหน
แบบเนี้ย แบบเนี้ย
นี่ใช่เสื้อแบบนี้ไหม นี่ทุกคนก็เป็นเสื้อนะครับผม
เออใช่ใช่
นี่ เสื้อตัวนี้เนี่ย
ตัวใหญ่มากตัว
ตัวตัวใหญ่ยาวหน่อยนะครับนี่ ก็สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆ ก็เดือผ้าเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าดี นะครับผมก็คืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดขายนะครับ ก็ช่องพี่จินดานะครับผมจินดา Channel นะ ก็เราเนี่ยเอามาหลายตัวเลยนะครับพี่ๆครับใครอยากสนใครอยากได้หรือว่าสนใจก็เข้ามาดูไลฟ์คืนนี้เลยนะครับผม ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ โชว์เชียร์พิสุทธิ์อ่ะโชว์แล้วนะ
那你我呀，嗯，嗯，如果有个人可能还
อืม ไอ้ถามปื้นเตะอะไรอ่ะ
สบายใจเลย
อืม <laughs> เนี่ยเนี่ยเคยเรียน
รอ
นี่เราแน่เลยยี่นะเราแน่
ก็ลมมาเรื่อยๆนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็คือแบบอากาศดีมากเลยนะข้างหน้านี้เนี่ยมีห้วยด้วยนะ น้ำเนี่ยน่าจะเย็นน่าดูเลยนะครับ เยอะเลย
อยู่ปะไกเลย
จะเป็นอะไร
อืม อมือเออ โอเค
อ่าหมูปะก
อืม
อืม สักพักอีกก็เนี่ยทุกคนก็อยู่แบบนี้ก็สบายนะครับพี่ๆ ก็เป็นบ้านไม้เย็นดีนะครับทุกคน
เย็นดี
ก็ลมเนี่ยพัดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อืม
อืมทำไม่เฉย เฉย
อืม
นี่อ่ะ
กูอะไรมาเปิดละ
วันนี้ยี่แหละ
เนี่ย
ดี
มันจะฟัง
ที่
เนี่ยช่องคืน
เฉลี่ยได้ด้วย เดี๋ยวเจ๊ เฮ้ยนาฬิทองอ่ะ
อืม
มันเยอะมาเมื่อ Happy Birthday ในเวมึง นะก็พี่ๆก็วันนี้พี่มาเนี่ย มาชวนน้องสาวของน้องหญิงเนี่ย
มันทงโนเบเชียอยู่สิเดนะ มันทงโนเบเชียอยู่สิเดนะ อืม อ๋อช่วยทงโนเบเลย
ของนายเบิร์ดอ่ะเนี่ย เอ็มลีนาขึ้นนะเปิดอ่ะ
อ๋อไม่มาเลยเลย
อาบอกกูขา
เก็บมา
เกมากูคนนะเพิ่มมึงไงกูแล้วตัว เนี่ย
อืม
เปิดกูคนมึงไงกู อืม 你这样面吧，
อืม
โอเค
然后再怎么ก็
ดอออมูราโคว
ยังไม่ใช่เหมอ
ดี
หรือว่าอะไร
อืม
อ๋อ คนก็สบายมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะว่าบ้านผมกับบ้านเพื่อนติวเนี่ยอยู่ห่างไกลกันมากๆนะต้องใช้เวลาการขับรถมานานมากๆเลยนะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละเนี่ย
อืม
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่ๆกว่าจะถึงนะครับ ก็น้องหญิงเนี่ยอยากจะมาเที่ยวหาน้องสาวนะ ผมก็เลยพามาเลยนะครับ
น้องมอสอ่ะ
น้องมอสอยู่บ้านเนี่ยน่าจะอยู่บ้านพี่จินดา
อืม
นี่อ่ะ อืม อืมอยู่ในงานแต่งตัวชัวร์
แต่งตัวสวยๆไปเลยนะ
อืม
อืม ก็แต่งตัวแบบสวยๆไปหา เพราะว่าเป็นปีละครั้งเนาะที่เราจะได้แบบจัดวันเกิดนะเพื่อน ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเนี่ยจะจัดวันเกิดนะครับ ก็เป่าเค้ก Happy Birthday นะครับผม มาก็ได้นะเยี่ยเยี่ยมคันนี้เลย
တော့ဒီမကေပီစင်တူရှရှမှာတော့ယမမဘီစီဒီတော့ယမဆောရှရှအနာဝ
อืม
ဒိုတော့ခင်း
ก็พี่ๆนี่ทุกคนเสื้อของเราเนี่ยมาเต็มเลยนะ ใครที่สนใจนะครับ รอไลฟ์สดคืนนี้นะครับผม เราขายเนี่ยไม่แพงนะทุกคน นี่มีเยอะมากเลยนะ แล้วก็มีมีของพี่จินดาด้วยนะ
อืม อืม
ก็มีของพี่จินดาด้วยนะครับ ก็ช่วยกันมาอุดหนุนหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของน้องหญิงนะครับผมนะไอ้เกตวันเกิดนะอืมดีท้องอ่ะขึ้นไปแล้วเพื่อน
อืม
ก็เดี๋ยวต้องไปซื้อเค้กให้น้องหญิง เย็นนี้อาจจะมีการเป่าเค้ก Happy Birthday แค่นั้นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรมากเนาะใครว่าใครได้ใส่วะใช่ป่ะ
ဒီလက်ရရှာ
ดีป่ะ
ဒီပါ
นึกกูยังไงใครใครใคร
ဒီပါနော်မစနာနဝရ
อืมมันดีใกล้แข่งน้ำแรง
အလိုအလိုနဝအလိုနဝအလိုနဝ
โยน้องชื่ออะไรจีนี่ละ
ထိုင် ခွခွ တဲ့ထိုင်ခွခွတဲ့လာတဲ့အလိုနမ
อืมบรรยากาศเนี่ยดีเนาะ อากาศดีมาก
อืม
น้องหญิงชอบไหมแบบนี้
อ๋อ
ชอบใช่ไหม ก็แบบอยู่บ้านไม้อย่างเงี้ยแบบลมเนี่ยพัดเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ
ยเพอเขาเอาไว้ใจยเขาโอดีเอ No. ยวัวคนที่
อืม
อุกเพออุอุ
โอ้โหเผื่อขั้วแค่ไหนไหนเลย เดี๋ยวใครจะชิมไม่แต่ก็เมื่อจะยังแม่ แล้วใครกัน
这天啊，也没两车啊的，那萝卜的也得那么个啊，说起了。
อืม ก็ทุกคนครับ เดี๋ยว น้องสาวน้องหญิงเนี่ยก็ เอ่อเหลือน้องบ้านโหอาทิตย์หน้าใช่ไหมเพื่อน
นะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนติวเนี่ยจะ
มาสั้นไหนมาเลยไหนนะ
อืมอาทิตย์หน้า พุธพฤหัส พุธพฤหัสใช่ไหมเพื่อนก็เดี๋ยวเพื่อนเนี่ยจะ มีการไลฟ์สดขายเสื้อนะครับพี่ๆก็ช่วยกันมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับก็เป็นของน้องหญิงนะครับพี่ นะ
อืม
อากินปืนเชียนะ
อืม
ก็ใครที่อยากได้หรือว่าสนใจนะครับ เข้ามา
แล้วจะช่างแล้วปริมาณนี้ที่โดนสาลอ
ใช้เสื้อก็ของเราเนี่ยถักเองกับมือนะครับเป็นของแท้นะสีไม่ตกนะครับพี่ๆนะแล้วผมรับประกันเลยนะเกรด เอ นะครับสีนะไม่ตกแน่นอนนะครับผม
เรา เราแก้ผ้าไฟเหรอ
โอเคผ้าฝ้ายไม่ใช่
อืมผ้าไฟก็
ผ้าฝ้ายนะครับเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะไม่ใช่ไหมนะ
อืมมือเตอ
ก็ถักเองกับมือนะครับพี่ๆก็เมื่อวานนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้แบบ
อืม
เข้าไปดูแล้วนะว่าการทำเนี่ยทำกันยังไงนะครับทุกคนก็ถักเองกับมือเลยนะครับ นั่นน่ะ เจอนะมันแข่งได้แล้วสั่นหรอ
อืมคันดาวสาวเนี่ย
มองแก นี่เชื่อเลยก็
อันนี้ยันลิเมเลยยันลีเอามีอ่ะ ดอนโล
แล้วเออเดี๋ยวเราด้วยก็ว่าแล้วเราใหญ่เลย
นโล
เราใหญ่เลยนะนี่
นโลยเบสเดนดอนดอนโลโลยนะ
ฮะ
นเมยเม
อะไรจะพูดเลย
อืม
เออนะ
ดอนโลก็พยาดอนคุยเบสเดน
เออเบอร์แม่ละ
แล้วเออน่ะ พูดอะไรอ่ะทุกอย่างว่าใครกันเลย แต่เรามาอาจารย์น้องลิจี
<laughs> ก็ทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยลุงเขาแซวเนาะ ว่าทำไม น่ารักกันจังนะครับเมื่อกี้ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาได้เพื่อน โอเค ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ย มา นั่งคุยกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งคุยสักพักเดี๋ยวเราก็จะค่อยเดินทางกลับบ้านนะ ครับผมโอเคทุกคน นี่นะครับพี่ๆก็ น้องของน้องหญิงเนี่ยพามาดูดอกไม้นะ นี่ก็เป็นดอกคุณนายตื่นสายนะครับ นี่ตอนนี้ก็ตื่นอยู่สองดอกนะพี่ๆนี่นะครับ ไม่รู้ว่าอีกหลายดอกเนี่ยมันยังไม่ตื่นนะ เอากันนั่นแหละอ๋อเบอร์ไอ้บอกว่าอยู่เอาเกนนอนระวังโดนหนอนนะ แล้วนี่คืออะไร
ใส่น้ำ
เสียเยอะได้อ๋ออันนี้คือที่เสียบ น้ำนะครับทุกคน เสียบเข้าไป โอ้ทุกคนดอกไม้เยอะมากเลยนะที่บ้านเพื่อนติวเนี่ย เดี๋ยวเออหนูเมื่อน่ะใจพ่อก็ ดอกไม้สวยมากเลยนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็มีนะ
ดีค่ะ
นั่นแหละ
ดีค่ะ
อ๋อชิเกซา
ถ้าเจ๊เสีย
นี่ครับคือต้นพริก อันนี้ อันนี้ใบสมุนไพรนะทุกคน
อันนี้
จำชื่อไม่ได้
อันนี้อาเขาไว้สระผม
พิมพ์เสน อะไรครับ
สระผมเออเหมือนก็เดี๋ยวจะพลิกนะป่ะ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
แล้วก็เออผสมกันแล้วก็ลองดมดูซิแล้วก็เอาไว้ สระผม
อ๋อนี่ไว้ซาผม
นาทายอะมันดีอะลองดีดูแล้วก็ลองดมดู แล้วก็ใส่ใบลูกมะกรูดด้วยมันเอาไว้สระผมทำให้ผม
อ๋อ อันนี้เอาไว้ซาผมใช่ไหม
อืม
มันเหมือนต้นพิมพ์เสนเลย
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เอาไว้สระ
ที่เป็นสมุนไพรอะทุก อ๋อนี่เขาซาผมได้เหรอพี่
เออ นี่แหละพี่ก็พี่ก็ไปทำประจำพี่ก็ทำเออสระผมประจำ
อืม
มีนะคะ
มีใบพลูทุกคนอันนี้คือซาผมได้นะใส่กับอะไรนะพี่มะกรูดเหรอ
เออลูกมะกรูดด้วยเห็นไหมกลิ่นหอมเห็นไหม
ลูกมะกรูด ใช่หอม
แล้วก็มีเออไออะไรว่าต้องม้วนที่นั่นน่ะเลื่อยๆอะมันไป กินนี่ใต้ห้วยมือแล้วอ่ะเออแล้วเต้ทำเป็นสระผม
อ๋อ อ๋ออันนี้ซาผมได้นะครับ
อืมกลิ่นหอมหัวคู่หอม
อืมหอม
ใบพลู
ใบพลูดกมาก
มันมาแล้วเหรอ
ลีมองเกอร์เชีย
ใบพลูนี่คือแบบดกมากเลยนะ
อืม
นี่ดีใจลูกนะดิดีอยู่น้องเนี่ยเอามานี่
มองเกอร์
นี่มองเกิด
เบีย
ดีลูกดีดีใจ ใจลูกเกลือละค่ะ นี่เชื่อเลยก็ หรือไกเธออ่ะไปเล่นน้ำไหมน้องหญิง อันนี้ก็หญิงเล็กนะครับน้องหญิงกับหญิงเล็กนะ ไปเล่นน้ำกันไหมเนี่ย
ลูก
ชื่อคุยเนี่ย
那个看啊，好热，我ก็เคยเชื่อ
นั่นแหละอะไรนะ
นะ นั่นเราไปเที่ยว เราเออนั่น
มันเล่นหรอไอ้นั่นนะคุณอยู่เพื่อที่เขาทำ
ตัวหน้าผูกเปนอนมากเลยนะ
อยู่เลย
เออเธอนากีก็มา
อืม
ไอ้เปลือกซ่าแหละ
อืม 你朋友去玩去。
อ๋อตรงนี้ทุกคนมีมีชาวบ้านเนี่ยมาซักผ้ากันตรงนี้นะครับ
我是真的，别太那哎那个包围啊，
ฮะ
我包围啊，一个月别太。
อ๋อเนาโผล่ดังเถอะ
嗯，有我是。
ได้ไหมล่ะ
มาเออเนาหรือก็พ่อเฉพาะลานนะ
嗯。
เหมือนน้ำใต้ดินเลยนะทุกคน
哎，你朋友去玩去，你这要出去不能的，
อ๋อหนึ่งเกี่ยวใช่ป่ะจะท้องอยู่
嗯，要出去。
อ๋อทุกคนครับ ก็ หญิงเล็กเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยมาซักผ้าตรงนี้นะครับพี่พี่ โอ้แต่ว่าน้ำเนี่ย
那去牙那得我了，
ฮะ
去牙得我了。
แต่ถ้าเดินเนี่ย
嗯。
น้ำขุ่นนะพี่พี่นะปลาเนี่ยน่าจะเยอะ
有个不要说。
อ๋อ นึกก็เบื่อเราต้องว่าไหม เยอะเยอะชูเรื่องอะไร
没有有我个不过。
อ๋อ นี่เขาซักผ้ากันตรงนี้นะครับทุกคน
อืม
เอาเอาแค่อ่ะ
อืม
<laughs> เอาเถอะอ่ะ
就是
จะครูปะเดี๋ยวเรากลับขึ้นไป
哎，我家现在没过来。
ใช่
เฮ้ยอ๋อ
อืม
น้ำกินเหรอเนี่ย
เออ就是那要喊你退休有我吧有点么？
อืม
你退退那有个啊，去让他们那我什么？
อืมอืม
那要喊那退也不我。
ทุกคนอากาศร้อนมากเลยนะครับ เย็นนี้ไปนะหญิงเล็ก
有啊有啊有啊，可是带上去的干可以。
อ๋อนี่น้องชายมาปลูกอ่ะน้องชายของ
แล้วอยู่
阿婆，
อยู่อยู่อำเภอ
อ๋อ ก็น้องชายของเพื่อนติวมาปลูกพริกไว้นะครับผม
阿婆阿婆，
เพอเพอ
อำเภอ
เพอ
อ๋อ ไป เย็นนี้หญิงเล็กไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปจัดวันเกิดให้กับ
ใช่
พี่สาว
น้องบอกเขาท่านเหรอ ได้แล้วอืม
ต้นกล้วย
อ๋อก็เจี๊ยบบอก
อืม
กระเจี๊ยบ
อืม
อืม
เยอะมากนะทุกคน ก็กินได้หมดเลยนะเนี่ย
บ้ามาเลยเออแต่แล้วบิลามิอ่ะอี
หญิงเล็กก็อย่าลืมนะเย็นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนติวให้ว่าให้ขึ้นไปนะครับผม นะครับพี่ๆก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะผมเนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมก็เย็นนี้นะครับพี่ๆก็มี ไลฟ์สดนะครับจากช่อง จินดาชาแนลนะครับพี่จินดานะครับผมก็ใครที่สนใจหรือว่าอะไรเนี่ย มีกระเป๋านะครับนี่ทุกคนกระเป๋าสวยงามมากเลยนะครับ นี่ที่น้องหญิงเนี่ยอยากได้นะผมก็เลยจัดมาให้ลูกหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ เย็นนี้นะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องหญิงด้วยนะครับพี่ๆใครอยากจะ อุดหนุนก็รอกัน คืนนี้เลยนะครับหนึ่งทุ่มนะครับผม นะครับโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับน้องหญิง บ๊ายบายเลยปะ